สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Living idea
By AQ Estate ค่ะ
ครับและวันนี้นะฮะเราสองคนก็ยังอยู่กันที่นี่เลยกับ AQ Shadi พหลโยธิน rangsit ครับผมอยู่กับผมไกด์ฮะ
ใช่แล้ว อุ๊บอิ๊บค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาบอกคุณผู้ชมถึงการตรวจรับบ้าน
ตรวจรับบ้านเหรอ
คือหลังจากที่อิฟเนี่ยซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ย
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วบ้านนี้กำลังจะเป็นของเราละ
อ๋อนี่เพิ่มขึ้นมาเลยทันที
นี่เพิ่มขึ้นมาเลยฮะมองเห็นเลยอย่างแรกและอีกอย่างหนึ่งครับก่อนที่เราจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก่อนที่เราจะรับบ้านหลังนี้เป็นเจ้าของ
อ่าฮะ ค่ะ
เราต้องมีการตรวจครับตรวจความเรียบร้อยต้องดูความเรียบร้อยของบ้านว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพร้อมทุกอย่างเสร็จแล้วหรือเปล่าพร้อมที่เราเนี่ยจะเข้ามาอยู่แล้วเรียบร้อยทุกอย่างหรือเปล่า
ตรวจก่อนเลย โห อย่างนี้อิฟต้องรู้อะไรบ้างคะเนี่ยอิฟไม่รู้อะไรเลยอะพี่ไกด์
อ่ะอย่างแรกเลยนะที่เราสามารถมองเห็นกันได้แบบชัดๆตรงนี้เลยนะ
ตรงเนี้ยเหรอตรวจได้ด้วยเหรอ
ตรงนี้สามารถตรวจได้เลยนะครับตอนนี้
จริงเหรอ
ก็คือดูเสาแล้วก็คานก่อนเลย
ฮะอิฟต้องปีนขึ้นไปเหรอ
เป็นโครงสร้างคือไม่ต้องปีนเสาขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ ต้องคานอ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> เป็นเสาก็คือเป็นแท่งๆตั้งขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะเป็นโครงสร้างของบ้านเป็นตัวที่คอยค้ำบ้านไว้เสาเนี่ยต้องไม่คดไม่งอ
อื ม อ
ส่วนเรื่อืงคานที่เป็นคานพาดอยู่ระหว่างเสาข้างบนที่เป็นโครงสร้างบ้านแบบนี้จะต้องไม่แอ่น
ม ไม่แอ่น
ใช่ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะต้องตรงเรียบ
อ๋อ อืม
แบบนี้เป็นฉากกัน
เป็นคานที่เรียบๆให้เราขึ้นไปอยู่บนคาน
ไม่ต้องขึ้นค่ะถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ไม่ควรขึ้นคานนะคะเพราะว่าจะเป็นภาระทางการเงินสูงมาก <laughs> หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าตรวจเสาตรวจคานยังไงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างเลยอีฟ
อ๋อไม่ขึ้นใช่ไหมคะ อ๋อ <laughs> ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ อืม อะไรคะ
เวลาอีฟเดินเข้ามาปั๊บสิ่งแรกเลยที่อีฟจะต้องเจอประตูรั้ว
อ่าใช่ทำไมอะคะ
ต้องไปเช็คกันก่อนนะครับเพราะว่าประตูรั้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันฝืดเกินไปเนี่ย
อื
ก็ไม่เหมาะที่จะเป็นบ้านต้องให้เขามาหล่อลื่นนิดนึงเดี๋ยวไปดูประตูรั้วไหม
ม โอเคค่ะไปเลย
ไปดูกัน นี่เลยสำหรับประตูรั้วนะครับประตูรั้วแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบประตูบานเลื่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไม่ฝืดเกินไป
ค่ะ อ๋อ
อันนี้นี่คือเรียกได้ว่าตึงๆมือ ใช้แรงที่แบบว่าพอจะเปิดได้แต่ไม่ใช่ประมาณว่าผลักไปปั๊บแล้วไหลไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ลื่นไปเลยก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม ลื่นไปก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ โอ้โห
เพราะว่าการที่ประตูเนี่ยมันลื่นไปเลยเนี่ยมันมีสิทธิ์นะครับที่ปล่อยเอาไว้เฉยๆแล้วเนี่ยประตูจะเลื่อนเปิดเองได้
ค่ะ อืม โอ
เพราะฉะนั้นเมื่อวาง้ทิ้งไว้แบบนี้ประตูจะต้องเลื่อนเปิดเองไม่ได้จะต้องใช้แรงของคนในการเปิดนิดนึง
อืมแล้วถ้าเกิดเป็นประตูแบบรีโมทอะ
ถ้าเป็นประตูรีโมทเนี่ยก็ต้องเช็คที่ตัวรีโมทกับตัวไฟฟ้าด้วยว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่า
อื
ถ้าสมมุติว่าประตูเลื่อนทำงานเป็นปกติได้
ม ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคครับ
โอ้ ง่ายแค่นี้เองเนาะ
ง่ายแค่นี้เองก็ตรวจสอบกันได้เลยนะฮะกับประตูบานเลื่อนแบบนี้
อืม
ส่วนประตูอีกบานหนึ่งเป็นประตูเข้าบ้านของเราทีนี้เนี่ยไปชมประตูด้านในดีกว่า
ไป
ไปครับ
นี่เลยตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยก็เช่นกันนะครับเวลาเราเป็นบานเลื่อนแบบนี้เนี่ยก็ต้องเช็คว่าเปิดเลื่อนแบบนี้ฝืดหรือเปล่าถ้าฝืดแปลว่ามันตกรางหรือเปล่าเพราะว่าประตูแบบนี้โอกาสตกรางเนี่ยมีสูงมากถ้าใช้เป็นประตูที่คุณภาพต่ำสังเกตง่ายๆอันนี้เนี่ยวัสดุที่เขาใช้ทำประตูเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวัสดุที่ดีมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงทนทานทนไม้ทนมือ
อืม อืม อ๋อ โอ้ยแข็งแรงจริงด้วย
คือไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็นวัสดุที่เนื้อคุณภาพแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเนื้องานเนื้อวัสดุที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว
อืม ว้าวสุดยอดเลย
เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใช้ได้เลยแล้วก็
ผ่านเลย
น้ำหนักในการที่จะเปิดประตูเปิดปิดประตูเนี่ยเรียกได้ว่าโอเคถือว่าผ่าน
อืมอืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คกันต่อในบ้านดีกว่า
โอเคค่ะตามมาเลย อุ๊ยปากกาใหม่เหรอ
โอ้โห
สวยมากเลยอ่ะอุ๊ยไม่ใช่นี่
ถ้า ดึงต่ำอีกนิดนึงนี่โดนหัวนมแล้วเนี่ย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้นะฮะเขาเรียกว่าไขควงเช็คไฟ
อืม
ซึ่งไขควงเช็คไฟเนี่ยปกติหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมซึ่ง
อ่า
รุ่นนี้เนี่ยไม่มีฉนวนหุ้มบริเวณตรงนี้
ทำไมอะคะทำไมถึงไม่มีอะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยมาตรฐานของ ตัวไขควงวัดไฟเนี่ยนะครับจะต้องมีฉนวนเนี่ยหุ้มขึ้นมาสูงประมาณนี้เพื่อป้องกันการใช้นิ้วไปสัมผัสโดนแท่ง
อืม อุ้ย
ที่เป็นโลหะตรงนี้
อย่างนี้อิฟจับก็เจ็บอะดิถ้าเกิดสมมติ
ไม่เจ็บครับถ้าบ้านนั้น
ทำไมอะ
ไม่มีเบรกเกอร์น่าจะตายไปเลยฮะ <laughs>
<laughs> ตายเลยเหรอ
ไม่น่าจะเจ็บฮะ
โอ้โห
คือมันน่าจะไฟดูดแล้วก็ตายไปเลย
โอเคโอเค
ช็อตตายไปเลยแต่ว่าอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่อันตรายนะครับไขควงเช็คไฟเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้เอาไว้เพื่อเป็นการที่มาตรวจบ้านว่าบ้านนี้เดินไฟได้ถูกต้องหรือไม่
อืม โอเค อ่ะ โอ้โหงั้นพี่ไกด์รับหน้าที่ตรวจบ้านมาเลยค่ะวันนี้
อ่ะได้เลยฮะลองไหมฮะ
เออไม่เอาดีกว่าค่ะกลัวตาย
ไขควงเช็คไฟนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราจะวัดเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นโลหะบริเวณทางด้านด้ามของตัวไขควงซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณกิ๊บของมัน
อ่า อืม อ๋อ
คือด้านนี้ ซึ่งบางรุ่นจะอยู่บริเวณตูดของเขา
อืม
การจับตรวจไขควงเช็คไฟของบางรุ่นก็จะจับแบบนี้ในลักษณะแบบนี้หรือบางรุ่นจะเป็นปุ่มกดเข้าไปแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
โอ้โห อื ม
นะครับสำหรับรุ่นนี้ให้จับบริเวณกิ๊บข้างล่างตรงนี้เพื่อให้มันครบวงจรแล้วก็มีหลอดไฟแสดงผลอยู่ด้านใน
อืม ว้าว
ถ้าเราไม่จับแบบนี้
ค่ะ
การวัดไฟจะไม่ติด
เหรอ
ใช่ฮะเอาลองดูไหมฮะ
เอาให้พี่ไกด์ลองก่อนดีกว่าเอ
<laughs> สังเกตนะครับคุณผู้ชมว่า
อ
ตัวบริเวณปลั๊กไฟของเรานะครับจะมีตัว L และตัว N แสดงบอกอยู่นะครับส่วน
ไหนอะแอล
เห็นไหมนี่ L
อ๋อเล็กๆอื
L เล็กๆและ
ม
N เล็กๆเห็นไหมคะ
โอเค
L ในที่นี้เนี่ยหมายถึง line line ก็คือบริเวณที่จุดที่มีไฟ
อื
N คือนิวตัน
ม
นิวตันคือจุดบริเวณที่ต้องไม่มีไฟ
อ๋อ
ถ้าจิ้มไปที่บริเวณตัว N แล้วมีไฟขึ้นมา แปลว่าบ้านหลังนั้นเดินไฟผิดนะฮะ
อือหือ
การเดินไฟที่ถูกต้องจะต้องมีไฟไหลเข้าที่ตัว L เท่านั้น
L
ส่วนอีกหนึ่งรูที่เราเห็นกันตรงนี้เขาเรียกว่ากราวหรือสายดิน
อื
เอาไว้ป้องกันสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการไฟรั่วจะไหลลงดินหมดเลยไม่ช็อตที่ตัวเราแน่นอน
ม โอเค สุดยอดเก่งจริงๆอะ
เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาวัดกันให้ดูเลยแล้วกัน
โอเค
ก็เสียบเข้าไปเลยฮะ เสียบเข้าไปในตัวปลั๊กไฟนี้นะครับ เสียบเข้าไปจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไฟจะยังไม่ติด
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเราไม่ได้ทำการแตะที่ตัว ด้านหลังของมันอย่าไปแตะเหืล็กข้างหน้านะครับ
อ ม
แตะข้างหน้าช็อตเลยนะฮะ
ตายปะคะ
ก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าตามบ้านพวกนี้เนี่ยก็จะมีเบรกเกอร์มีอะไรคอยตัดอยู่แล้ว
โอ้น่ากลัวนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อื ม
ไม่กลัวแต่อย่าเสี่ยงดีกว่า
อ่ะ
นะฮะ การทำไฟฟ้าเนี่ยจะต้องรอบคอบทุกครั้ง หลังจากนั้นครับเราทำการแตะนะครับ
อืม
แตะมันเข้าไป เราก็จะเห็นนะครับว่าไฟมันติดแป๊บนึง
อืม ปึ๊บ
นี่ไฟติดละ
ไหนอะคะติด
นี่ครับไฟติดละ
อ๋อเป็นไฟติดขึ้นมา
แต่ถ้าเราปล่อยไฟมันก็จะไม่ติด ตัว N นะครับ ไม่ว่าจะแหย่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะต้องไม่มีไฟแสดงผลเกิดขึ้นนะครับ จะต้องไม่มีไฟเกิดขึ้น
อ๋อ
ถึงจะเป็นการต่อที่ถูกวิธีนะฮะ อย่างนี้ถูกต้อง
อืม
กาวเช่นเดียวกันครับ กาวก็จะต้องไม่มีไฟไหล ไม่มีไฟไหลอยู่ในกาว
อืม
และนี่นะครับก็เป็นวิธีการตรวจไฟแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อุ๊บอิ๊บเนี่ยสามารถที่จะตรวจแบบนี้ได้ในปลั๊กทุกจุดในบ้านเลยนะ
ค่ะ ว้าวโอเค
ต้องตรวจทุกจุดนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการต่อผิดพลาดก็ได้นะ
ทุกจุดเลยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่ามันเป็นความละเอียดอ่อนของตัวบ้านเลยนะฮะเรื่องระบบไฟแล้วก็สำคัญมากๆเลย
ก็เยอะมากเลยนะ อืม
ถ้ามีการเดินผิดพลาดแล้วก็มีไฟรั่วเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราไม่ควรที่จะรับบ้านหลังนั้นอ๋อเรามีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะเช็คว่าไฟบ้านหลังนี้รั่วหรือเปล่า
อืม
ถ้าบ้านหลังนี้ติด safety cut นะครับสามารถที่จะบิดไปที่0มิลลิแอมได้
โอ้
บิดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟทุกตัวในบ้าน หลังจากนั้นนะครับ ก็ลองดูว่าตัว safety cut เนี่ยตัดหรือเปล่า
อ
ถ้ามันืตัดแปลว่ามีไฟรั่วในบ้านแน่นอน
ม
อย่ารับบ้านหลังนั้นเด็ดขาด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาเช็คงานพื้นดีกว่า
อืมพื้นเนี่ยเหรอ
หลังจากที่เราเช็คไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเช็คงานพื้นกันบ้างว่า
ค่ะ
การปูพื้นปูกระเบื้องมีวิธีการเช็คยังไงบ้าง
อืม แต่จริงๆว่ามันก็โอเคอยู่แล้วนะต้องเช็คด้วยเหรอเช็คฝุ่นหรือว่าอะไรอะคะต้องเอาอะไรมาเช็ดเหรอหรือไง
อันดับแรก คืออันดับแรกเลย อีฟจะต้องดูก่อนว่ากระเบื้องที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ปูได้สวยหรือเปล่าปูได้สัดส่วนหรือเปล่า
อีว่าก็ นี่ก็สวยนะก็โอเคแล้วเออ
อันนี้สวยใช่ไหม อันนี้สวย1ผ่านไปละ 2ครับยาแนวระหว่างกระเบื้องเท่ากันไหม
อ่า ยาแนว
ยาแนวก็คือตรงร่องกระเบื้องอะครับมันก็จะมียาแนวเนี่ยเอาไว้ยาอยู่เห็นไหม
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผมตรงนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นยาแนวของกระเบื้องเส้นยาแนวของกระเบื้องจะต้องตรงและก็เท่ากันในกระเบื้องทุกแผ่น
อ๋อ อืมโอเคอันนี้ตรง
อันนี้ ตรงและเท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่
2แล้วนะ 3ครับเราจะต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยอีกหนึ่งอย่าง
อืม อะไรอะคะ
ค้อนยางฮะ
ค้อนอะนะ
ค้อน
เอามาทุบก็พังอะดิ
เป็นค้อนหัวยางทุบไม่พังจ้ะลูก
<laughs> ค้อนยางอ๋อ
ค้อนยางเคยเห็น
เอามาทุบอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ทุบหัวฮะ ทุบกระเบื้อง
อ๋อโอเคโอเค
ทุบกระเบื้องมาทุบเบาๆดูเคาะดูนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเสียงข้างในเนี่ยมันกลวงไหม
อ่า อื
ถ้าเสียงข้างในมันมีแบบรู้สึกกลวงกลวงเหมือนเคาะทุเรียนอะ
ม อ่า
เคาะทุเรียนปุกปุกปุกอย่างนี้โอ้ยแน่นลูกนี้แน่นแน่นอนเคาะปุกปุกปุก
อ่าอ่าอ่า เออ
เหมือนกันเคาะกระเบื้องถ้าดังปุกปุกปุกแน่นแน่นรู้สึกแน่นแน่นอย่างนี้แปลว่ากระเบื้องคุณปูไม่มีปัญหา
แล้วถ้าเกิดดังป๊อกป๊อกป๊อก
ป๊อกป๊อกป๊อกดังกวงกวง
เออ
มีปัญหาแน่นอนครับกระเบื้องแผ่นนั้นจะร่อนเป็นแผ่นแรกเลย
อ้าวเหรอ อุ้ยจริงเหรอ
กระเบื้องแผ่นนั้นเนี่ยมีโอกาสหลุดสูงมากและอีกอย่างนะครับการปูกระเบื้องที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้เนี่ยเมื่อมีสิ่งของหรืออะไรเนี่ยที่มีน้ำหนักหล่นลงไปกระแทกกระเบื้องแผ่นนั้นแตกง่ายมาก
อืม
ให้ช่างเนี่ยดำเนินการและก็ทำการแก้ไขกระเบื้องแผ่นนั้นได้เลย
อือหือ
สามารถวงได้เลยว่าพื้นที่บริเวณนี้นะมีกระเบื้องแผ่นนี้ที่มีปัญหาหรือกระเบื้องที่ปูตามผนังก็แล้วแต่
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ต้องเช็คด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะร่อนแล้วก็ใส่พวกเราได้นะมันอาจจะร่อนอ้อกมาจากกำแพงแล้วก็
โอ อันตรายเหมือนกันนะจริงๆโอ้โห
อันตรายเกิดความบาดเจ็บกับเราได้ นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูผนังกันครับ
อืม
เอ้าไปไหนอ่ะ
จ๊ะเอ๋ เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปดูห้องนี้มาสวยมากเลย
อ๋อเข้าไปดูอะไรมาคะ
สำรวจผนัง
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าผนังเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญอีกอย่างเช่นกัน
อืม จริงเหรอ
เพราะว่าถ้าผนังไม่เรียบเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเรามันด่างๆหรือเปล่า
อาจจะเป็นสไตล์ก็ได้นะแบบไม่เรียบแบบขรุขระขรุขระอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์ด่างๆเนี่ยเหรอ
เออ dark ไม่ชอบ
ชอบไหมล่ะ <laughs> ก็ถ้าไม่ชอบเราก็ต้องตรวจให้ดีถูกไหมฮะ
อ่าโอเคยอม
เวลาเราทาสีตามผนังเรียบๆแบบนี้
อ่า
เราควรที่จะดูว่าการทาสีของเขาไม่เป็นคลื่น
อืม
ดูแล้วสบายตา smooth เรียบเนียน
ว้าว
ไม่มีขรุขระเป็นตะปุ่มตะป่ำงอกขึ้นมา
ไม่มีเลย
เนี่ยอย่างเนี้ยเป็นหนังผนังจะแบบทาสีแล้วแบบรู้สึกเรียบนุ่มสบายรูปแล้วรู้สึกอยากนอนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็ดูจากตาแล้วก็ก็เรียบดีและนอกจากนี้นะครับงานผนังแบบนี้เนี่ยยังมีการตกแต่งอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นงานไม้นะฮะเราจะเอาไม้มาติดแบบนี้ก็ได้อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น
อ้าวเหรอ เวอร์ ใช่ อืม อืม
particle board นะคิดว่าน่าจะเป็นงานไม้ที่เป็นแบบ
อืม
Particle board เอามาอัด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 แล้วก็ทำ
สวยเหมือนกันนะ
ก็สวยดีนะครับ ซึ่งงานตรงนี้เนี่ยก็สามารถตรวจได้ว่าไม้ไม่แตก และนี่ในห้องนี้ก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า wallpaper
อ๋อ wallpaper
เอาจะบอกว่า wallpaper แบบนี้เนี่ยเวลาเราตรวจเช็คนะครับ
อ่ะ
เราก็ต้องดูด้วยว่ารอยต่อของเขาเนี่ยเห็นชัดหรือเปล่า
อะไรคือรอยต่ออ่ะ
รอยต่อของ wallpaper ของแผ่นหนึ่งต่ออีกแผ่นหนึ่งคือปกติส่วนใหญ่ wallpaper เนี่ยแผ่นหืนึ่งเนี่ยมันไม่ได้กว้างอะไรมากหรอกครับ
อ ม
แต่เวลาติดเนี่ยเนียนไม่เนียนเนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือคนที่มาติดเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้ยอย่างนี้เราจะดูยังไงคะว่าอันไหนคือรอยต่อไม่เห็นเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ไม่เห็นรอยต่อแปลว่าใช้ได้ครับแปลว่าเขาติด
อ๋อ
wallpaper ใช้ได้ แล้วก็รอยต่อระหว่างพื้นดูว่า
อืม
wallpaper ไม่เปิดไม่ลอก
อื
อย่างนี้ถือว่าโอเคครับ
ม
แต่ wallpaper นะฮะเตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าถ้าจะเลือกใช้ควรจะดูแลรักษาเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง wallpaper ดูแลรักษาค่อนข้างจะยาก และโครงการไม่แถมให้นะจ๊ะ อยากได้ต้องติดเอง
โอเค
นี่มา เดี๋ยวต่อไปนะครับ เรามาดูงานฝ้าเพดานบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาในห้องนอนนี่คิดอะไรปะเนี่ย
ขึ้นเตียงเลยจ้ะอีฟ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
ป้าป้าป้าอ่าโอเค
ฝ้าโอเคฝ้านะครับฝ้าแล้วก็เพดานเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมและอีฟด้วยเวลาไปเลือกเนี่ยให้สังเกตว่าฝ้าของเราเนี่ยมันจะเรียบเป็นระนาบเดียวกัน
อ่า อ๋อ
ดูการเกลี่ยของเขาว่าเขาเกลี่ยได้เรียบไหมเนียนไหม
เกลี่ยเกลี่ยตรงไหนอะคะ
คือฝ้าเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นทำการเกลี่ย
อืม โอ
ให้มันเรียบ้เนียนเหมือนการฉาบปูนอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
มันจะต้องเรียบแล้วก็เนียน แล้วก็ตามมุมแบบนี้ดูว่ามันเอียงไหมเขาทำเอียงไหมเข้ามุมพอดีสวยไหมได้ฉากหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหอันนี้สวยมากเลยอะพี่ไกด์
ถ้าแสดงว่าสวยขนาดนี้แสดงว่าช่างเขาฝีมือใช้ได้เลย
ผ่าน
ผ่านถือว่าผ่านเรียกว่าเป็นงานเกรด
อืม
A เลย ก็นอกจากฝ้านะครับก็จะมีช่องต่างๆ
อ่ะ
ซึ่งช่องในบ้านนะครับหนึ่งช่องที่หลายคนสงสัยว่ามันคือช่องอะไร
อ๋อ ช่องอะไรคะ
ช่อง service รู้จักเปล่าช่อง
อืม
service
ไม่รู้จักอะ
เคยเห็นช่องที่เวลาช่างมาบ้านแล้วต้องเปิดขึ้นมาข้างบนไหมคะ
เปิดขึ้นไปบน
เปิดขึ้นไปแล้วก็มุดขึ้นไปเอาไว้ไปซ่อมแซมต่างๆอะไรอย่างนี้
อ๋อเคย ในห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
ในห้องต่างๆ
อ๋อมีด้วยเหรอ
ของบ้านเนี่ยมันจะมีช่องนี้เอาไว้สำหรับให้ช่างเนี่ยขึ้นไปเช็คขึ้นไปซ่อมแซมอะไรก็ได้
ห้องนี้ก็มีเหรอ
ห้องนี้ก็มีนะ
ห้องนอนอะนะ
มันอยู่ในข้างในครับผม
โอ
มันอยู่ข้างในเป็นช่อง
้
service เอาไว้ปีนขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะเดินสายไฟหรือทำอะไรได้
โหยเพิ่งรู้อ่ะ
ครับผมหลังจากที่รู้เรื่องฝ้าเพดานแล้วเดี๋ยวเราไปต่อห้องน้ำกันเลยครับ
อืมไปเลยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
เช็คห้องน้ำนะครับผมอย่างแรกเลยจะต้องเช็คหัวก๊อกทุกก๊อกเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากที่นี่เนี่ยเป็นบ้านตัวอย่างน้ำก็เลยจะยังไม่ไหล
อืม อืม
แล้วก็ต่อไปนะฮะให้หาว่าจุดระบายน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหน
นี่เปล่าคะ
อย่างในห้องนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อาท่อระบายน้ำ
แล้วก็ในห้องอาบน้ำก็จะอยู่มุมนั้นอีกเช่นกันทำพื้นเนี่ยให้ slope ให้น้ำเนี่ยมันไหลมาลงที่ท่อเดียวกัน
โอ
คือพื้น้เนี่ยจะต้องเอียงนิดๆเข้าหาท่อ
อื
เหมือนกันทั้งในด้านนี้และในด้านในด้วยน้ำก็จะต้องไหลไปรวมกันที่ท่อน้ำเพราะไม่งั้นเนี่ยน้ำขังแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราปิดน้ำครบทุกจุดแล้วดูมิเตอร์น้ำหน้าบ้านด้วยนะครับถ้ามิเตอร์น้ำหน้าบ้านวิ่งแปลว่ามีน้ำรั่วเกิดขึ้นอย่าเซ็นรับบ้านนั้นครับ
ม อืม โอ้โฮ โอเค ว้าว
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ารายการนี้มาขายไขควงหรือเปล่าใช่ไหมเมื่อกี้เราโอ้โหไขควงดีมาก
<chuckles> ใช่ อะฮะ
คือนี่นะฮะก็คือทั้งหมดที่เรามาแนะนำคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับการตรวจรับบ้าน
อืม อื้อฮื
ก่อนที่เราจะมาเป็นเจ้าของต้องตรวจอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าเงินไม่ใช่น้อยๆนะฮะเป็น
อ
4-5 ล้านเลยนะ
ใช่เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่าละเอียดมากตั้งแต่การโอ้โฮเช็กไฟเดินไฟนะคะแม้กระทั่งเพดานพื้นด้วยอะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะเพราะว่าบ้านของเราทั้งทีนะครับเช็คให้ละเอียดไปเลยครับผมเสียเวลาทั้งวันได้เท่าไหร่ทำไปเลยครับยังไงก็บ้านของเรานะ
อืม อืม ใช่แล้วบ้านของเรา
ใช่แล้วครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำแบบนี้ด้วยนะครับสวยมากและงามมากๆเลยทุกมุมมองเลยกับ
ค่ะ ถูกต้องเลย
AQ Shadi พหลโยธิน rangsit ครับ
ใช่คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Living Idea by AQ Estate นะคะทาง YouTube Channel เลยค่ะนี่เลย aqestate.tv
ใช่แล้วเข้าไป search ได้เลยนะครับติดตามได้นะครับว่าคลิปหน้าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับบ้านและคอนโดมาฝากคุณผู้ชมได้อะไรบ้างนะครับผมต้องรอติดตามวันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้วผมไกด์ครับ
ใช่แล้ว อุ๊บอิ๊บค่ะ
ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ